กรอบเลยค่ะ อันนี้สูตรนี้จะกรอบนานนะคะ
วันนี้ป้าจะชวนเพื่อนๆไปทำปอเปี๊ยะทอดทานกันค่ะทำสองไส้เลยค่ะ วันนี้มีไส้วุ้นเส้นกับไส้เผือกหอมค่ะ การผัดไส้ปอเปี๊ยะสูตรนี้อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ
ซื้อเผือกหอมดิบมานะคะ แล้วก็มาปอกเปลือก เดี๋ยวพอปอกเสร็จเราล้างเสร็จแล้วเราก็หั่นเป็น แผ่นบางๆเอาไว้ก่อน หนึ่งหัวถ้ามันยาวมากเนี่ยเราก็ผ่าเป็น4ชิ้น3ชิ้นก็ได้ค่ะ เราก็หั่นเป็น เล็กๆเอาไว้ก่อนเพื่อที่มันจะได้ สุก ก่อนที่จะแป้ง จะไหม้นะคะ ถ้าเราหั่นหนาเกินไปเนี่ยกลายเป็นว่าแป้งมันไหม้ก่อนเผือกยังไม่สุกนะคะก็หั่นเป็นชิ้น ตำสามเกลอก่อนนะคะ ก็มีกระเทียม รากผักชี ส่วนพริกไทยอ่ะเราไม่มีพริกไทยเม็ด เราใช้พริกไทยผงแทนก็ได้ค่ะ
ส่วนผสมที่ใช้ในการผัดไส้เดี๋ยวป้าจะเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์นะคะ
ใส่น้ำมันพืช นิดหน่อยค่ะ เราใส่สามเกลอลงไปก่อนเลยนะคะ หอมๆเลยค่ะ ส่วนเนื้อสัตว์ที่เราจะใส่นะคะ แล้วแต่บางคนก็อาจจะใส่เป็นหมูสับ ใส่ไก่สับ แต่วันนี้ป้าจะใส่เป็นกุ้งสับนะคะ กุ้งเนี่ยเราก็ซื้อแล้วก็ เด็ด หัว ล้างทำความสะอาด เอาขี้ออกแล้วก็สับแบบหยาบๆหน่อยก็ได้ค่ะ แล้วเราก็เอาลงไปผัดเลยนะคะ เราก็ไม่ต้องให้มันสุกมากค่ะ สุกสักประมาณ 80% ก็พอค่ะ พอกุ้งสุกนิดหน่อยเนี่ยเราใส่เห็ดหูหนูไปนิดนึงนะคะ เห็ดหูหนูเนี่ยเราก็ล้างทำความสะอาด แล้วเราก็หั่นเป็นเส้นยาวๆค่ะ ตามแนว ยาวของใบเลยนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ผงนัวนิดนึงค่ะ แครอทหั่นฝอยตามไปเลยค่ะ ใส่ ผักกะหล่ำค่ะลงไปเลย ผัดให้เข้ากันสักครู่ค่ะ เราจะไม่เติมน้ำนะคะ เราต้องผัดให้มันแห้ง เพราะว่าเวลาห่อเนี่ยแผ่นแป้งจะได้ไม่ขาด ส่วนวุ้นเส้นเดี๋ยวเราจะใส่ทีหลัง อันนี้สูตรของป้าเนี่ยจะไม่ใส่น้ำมันหอยนะคะ กับซอสฝาเขียวก็จะไม่ใส่ค่ะ เพราะว่าเราอยากจะได้รสชาติของวัตถุดิบ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่ผัดให้สลบสักครู่หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ วุ้นเส้นเนี่ยเราแช่น้ำประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วก็หั่นประมาณ 3-4 ท่อนค่ะ แล้วก็หรือว่าจะหั่นขนาดตามที่ชอบใจเลยนะคะ นะคะ มันก็จะแห้งๆนะคะ เราอย่าไปใส่น้ำนะคะ น้ำจากผักจากวุ้นเส้นมันก็ออกมา นี่ขนาดอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ก็ได้มาเป็นกระทะเหมือนกันนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราผัดสักครู่ค่ะ เครื่องปรุงเนี่ยก็คือแล้วแต่ทุกท่านจะชอบเลยนะคะ บางคนก็อาจจะใส่เห็ดหอมก็มีค่ะ บางคนก็อาจจะชอบใส่เห็ดเข็มทองก็มีนะคะ บางคนก็ใส่เห็ดออรินจิค่ะ นะคะ เราผัดไส้ สุกประมาณนี้ก็พอค่ะ นะคะ เราก็จะได้ไส้เอาไว้ห่อปอเปี๊ยะ เอาไว้ทานแล้วค่ะ
ผัดไส้เสร็จแล้วเราตั้งทิ้งไว้รอให้เย็นนะคะแล้วค่อยห่อค่ะ ช่วงรอนี้เราก็ไปห่อไส้เผือกก่อนเลยค่ะ วันนี้ป้าใช้แผ่นแป้งโรตีสายไหมนะคะ ร้านนี้เขารับสั่งทำขนาดพิเศษค่ะ ไว้สำหรับทำปอเปี๊ยะสดปอเปี๊ยะทอดค่ะ แผ่นใหญ่เนี่ยกิโลละ90 บาทค่ะ มีประมาณ50 แผ่น แป้งแบบนี้ทำสดใหม่เลยค่ะ แล้วก็ป้ารู้สึกว่ามันอร่อยอะค่ะ กรอบนานด้วย หากแถวบ้านเพื่อนๆท่านไหนไม่มีการทำโรตีสายไหม แล้วก็ทำแผ่นแป้งสดแบบนี้ขายนะคะ เราก็สามารถซื้อแผ่นแป้งสำเร็จรูปในห้างสรรพสินค้า หรือว่าช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้ค่ะ สะดวกเหมือนกันค่ะ เมื่อเราห่อเสร็จแล้วเนี่ยเราใช้ไข่ขาวทานะคะ เพื่อให้แผ่นแป้งติดกันแน่นค่ะ
ทอดแล้วหอมมากนะคะเพื่อน นี่ฮะแป้งมันบางมันจะแตก แตกง่ายแป้งบาง
หลังจากห่อไส้เผือกเสร็จเนี่ยไส้วุ้นเส้นก็หายร้อนแล้วค่ะ เราไปห่อกันต่อเลยค่ะ วันนี้ทั้งไส้เผือกและไส้วุ้นเส้นได้ทั้งหมด 125 อันค่ะ ทำทีเดียวทานนานเลยค่ะ ทำเสร็จแล้วเนี่ยป้าก็จะใส่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะ อยากทานเมื่อไหร่ก็เอาออกมาทอดค่ะ กรอบๆ
แป้งที่ทำสดเนี่ยมันก็จะแต่ละแผ่นมันก็จะไม่เหมือนกันนะ
ห่อเสร็จแล้วบางส่วนค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดทานกันก่อนนะคะ วันนี้ป้าทอดโดยใช้หม้อเลยค่ะ เอาน้ำมันปาล์มเทลงไปนะคะ ตั้งไฟให้ร้อนจัดเลย แล้วก็เอาปอเปี๊ยะลงค่ะ แล้วก็ปรับไฟให้เป็นขนาดกลางก็พอนะคะ ทอดไปเรื่อยๆ จนเหลืองกรอบค่ะ ทอดไปจนเหลืองกรอบเลยค่ะ ก่อนจะขึ้นเนี่ยเราเร่งไฟให้แรงสุดเลยนะคะ เพื่อให้คายน้ำมันค่ะ แล้วก็เอาขึ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เหลืองกรอบน่าทานไหมคะ เราก็ทอดในปริมาณที่เราอยากจะทานนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ใส่ช่องฟรีซเอาไว้ค่ะ อยากทานเมื่อไหร่ก็เอามาทอดเลยนะคะ วันนี้น้ำจิ้มของป้ามี2แบบค่ะ เป็นน้ำจิ้มไก่นะคะ แล้วก็น้ำจิ้มบ๊วยค่ะ
อันนี้เป็นไส้เผือกค่ะ กรอบเลยค่ะ อันนี้สูตรนี้จะกรอบนานนะคะ อันนี้เป็นไส้ผักค่ะ
ปอเปี๊ยะทอดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำให้เราทานผักได้เยอะนะคะ ผักที่ป้าชอบก็มีผักกาดหอม ใบโหระพา ใบสะระแหน่ แล้วก็ผักชีค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนชอบทานผักอื่นๆ ก็สามารถจัดไปเลยค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ คลิปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนหรือจะทำอะไรทาน รอติดตามนะคะ